สวัสดีค่ะ วันนี้หนึ่งจะพามาชมรถ อีซูซุมิวเอ็กซ์ นะคะ ซึ่งคันนี้เป็นตัวรุ่น Elegant Smart ค่ะ วันนี้ก็จอดอยู่ที่โชว์รูมนะคะ เพราะว่ารถของคุณลูกค้าเพิ่งมาถึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการตกแต่งรถให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ ลูกค้าก็จะมารับเร็วๆนี้สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถอีซูซุใช้งานอยู่ ซึ่งเป็นรถที่เป็นรถครอบครัวนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าออกอีซูซุไปให้ความคุ้มค่าในการใช้งานแน่นอนค่ะ รุ่นตัว Elegant Smart นะคะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าก็จะเหมือนกันกับตัว Ultimate ตัวท็อปเลย ซึ่งตัวรุ่นนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ สำหรับตัว ล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวล้อแม็กขอบ 18 ค่ะ ก็จะเป็นลายสีออก เทาๆแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครอยากเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถคุณลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนแม็กได้ ถ้าเปลี่ยนแม็กนะคะ ถ้าเป็นแบบแม็กแต่งนะคะ ก็จะดูเป็นแบบว่า เท่ smart ขึ้นมาเลยค่ะ บางท่านนะคะก็เอาไปเปลี่ยนเป็นล้อตัว Ultimate นะคะ ก็ต้องบอกว่าก็จะเหมือน Ultimate เลยค่ะ อันนี้หนึ่งพาชมรอบๆคันนะคะ เดี๋ยวเปิดพาไปชมทางด้านในค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว เซ็นเซอร์นะคะ นี่เลยค่ะ ภายในของเจ้าตัวรถรุ่นตัว Elegant Smart นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 9 นิ้วค่ะ แล้วก็ตัวแอร์นะคะ สามารถที่จะแยกปรับอุณหภูมิได้ค่ะ ตัวระบบเกียร์นะคะ ทุกตัวรุ่นของเราตอนนี้ก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะ สามารถเล่นแบบเกียร์ธรรมดาได้ด้วยค่ะ ตรงนี้เราก็จะมีตัวเบรกมือไฟฟ้าพร้อมกับ auto brake hold มาให้คุณลูกค้านะคะ เบรกมือไฟฟ้าก็สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายนะคะ แม่นยำ แล้วก็ตัว auto brake hold นะคะ เป็นตัวด้านล่างตัวนี้ เวลาใช้งานนะคะ กดจิ้มลงไปให้มีไฟเขียวๆขึ้นมานะคะ แล้วก็เราเนี่ยก็ไม่ต้องแบบว่าเวลาที่เราใช้ตัว auto brake hold นะคะ คุณลูกค้าเข้าเกียร์ อยู่ที่เกียร์ D เดินหน้านะคะ แล้วก็เหยียบตัวเบรกนะคะ ตัว ตัวระบบนะคะจะช่วยเบรกตัวเครื่องยนต์เอาไว้นะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ย ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เลยค่ะคุณลูกค้าอยู่ที่เกียร์ D ได้เลยนะคะ แล้วก็พอไฟแดงเนาะพอมันขึ้นเขียวเราก็เหยียบตัวคันเร่งนะคะ แล้วก็แตะออกไปค่ะ รถก็จะเคลื่อนตัวออกไปนะคะทำให้เราใช้งานได้แบบสะดวกสบายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทาง ที่นั่งนะคะ ผู้โดยสารตอนหน้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว ไฟนะคะ กดตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ตัวใส่แว่นตานะคะ เดี๋ยวเราดูห้องโดยสารตรงกลางกันค่ะ นี่นะคะก็จะมีตัวแอร์นะคะ ให้เราเอาไว้ปรับอุณหภูมิ แอร์นี่ต้องบอกว่าเย็นฉ่ำๆเลยนะคะคุณลูกค้า เพราะว่ามีให้ทุกที่นั่งเลยทางด้านหลัง แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตรงช่องเสียบตัวชาร์จนะคะ ชาร์จ แล้วก็ตัวนี้ก็ สามารถที่จะเสียบปลั๊กไฟนะคะ เอาไว้ที่เราแบบว่าเสริมสวยได้ด้วยนะคะ อยากสวยๆบนรถนะคะ นี่เลย นี่ เวลาที่จะขึ้นนะคะ ทางด้านหลังคุณลูกค้าก็ ปรับแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นไปนั่งทางด้านหลังนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ สามารถที่จะพับเป็นระนาบเดียวกันได้ด้วย ตัวนี้นะคะ ตอน2ตอน3พับได้หมดเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องโดยสาร ตอนกลางนะคะ ด้านท้ายนะคะ ประตูก็เปิดด้วยไฟฟ้า ตัวนี้ก็จะมีกันหนีบด้วยนะคะ เวลาที่ เราใช้งาน สามารถที่จะสั่งการ ที่ประตูท้ายนะคะ แล้วก็ตัวรีโมทนะคะ แล้วก็ด้านในตัวรถได้ด้วยค่ะ ชมด้านหน้าอีกนิดนึงค่ะ ชมตรงพวงมาลัยสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัวเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะคะ คุณลูกค้าที่จอดอยู่ตัว Smart Elegant ตัว 1.9 ก็มีนะคะ ก็ต่างกันที่กำลังของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ 1,900 ซีซีก็จะอยู่ที่ 150 แรงม้า ส่วนคันนี้เป็นเครื่อง 3,000 ซีซีก็อยู่ที่ 190 แรงม้า อันนี้จะเป็นฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็มีตัว Cruise Control แล้วก็ ตัวฟังก์ชันควบคุมเสียงที่พวงมาลัยนะคะ เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะแบบ Coolmax ค่ะ เป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะ ถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกว่าภายในเนี่ย หน้าตาเขาจะเหมือนกับตัว Ultimate เลยนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้มีตัวระบบความปลอดภัย ADAS นะคะ สิ่งที่แตกต่างกัน แล้วก็ภายนอกนะคะที่ต่างกันก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะคะ เพราะว่าตัว Ultimate จะเป็นล้อแม็กขอบ 20 ตัวนี้จะเป็นขอบ 18 ความแตกต่างกันก็จะอยู่ประมาณนิดนึงค่ะ หลักๆแล้วก็จะเป็นระบบความปลอดภัยของ ADAS นะคะ พวกการแจ้งเตือนต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวรุ่นตัวElegant Smart นะคะ จะไม่ได้มีจุดเซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามหนึ่งเข้ามาได้นะคะ โปรโมชั่นปังๆช่วงนี้นะคะ แล้วก็วันพุธนะคะ เดี๋ยวจะไปออกบูธนะคะที่ Big C นะคะ ใครสนใจโปรโมชั่นของ บูธของเราก็เข้าไปชมเงื่อนไขได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ